สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลรถ กับสยามคูโบต้า รายการที่จะ พาท่านผู้ชมซ่อมรถอย่างถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งการบำรุงรักษาต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพา ทุกท่านไปดูวิธีการเปลี่ยนฟิวส์ปั๊ม AC หรือว่าปั๊มติ๊กนะครับซึ่งหลายท่านเคยเจอปัญหาฟิวส์ขาดหรือว่าปั๊มติ๊กมีปัญหานะครับซึ่งอยู่ตรงไหนนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ สำหรับจุดแรกที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือตรงชุดกล่องฟิวส์ย่อยนะครับ ตรงนี้ ครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวกล่องฟิวส์ย่อยที่เราจะต้องมาดูนะครับ ตรงนี้จะมีฟิวส์10 แอมป์นะครับเป็นฟิวส์ที่ควบคุมการทำงานของตัวปั๊มติ๊กหรือปั๊ม AC นะครับแล้วก็ตัวไดชาร์จหรืออัลเทอร์เนเตอร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปถอดมาให้ดูนะครับ ซึ่งก็คือฟิวส์ตัวนี้นะครับเป็นฟิวส์ขนาด 10 แอมป์นะครับ ตรงนี้ถ้ากรณีที่ขาดเนี่ยเราจะต้องถอดออกมา แล้วก็ส่วนการตรวจเช็คนั้นเราสามารถดูด้วยสายตานะครับว่ามันขาดไหมนะครับ หรือเราจะต้องใช้มัลติมิเตอร์ในการตรวจสอบความต่อเนื่องของฟิวส์ว่าฟิวส์นั้นเชื่อมต่อกันอยู่หรือไม่นะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนนั้นเราจะต้องเปลี่ยนฟิวส์ที่มีขนาดเท่าเดิมนะครับ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนขนาดของฟิวส์ที่ใหญ่กว่าหรือว่าต่ำกว่านี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนฟิวส์นั้นเราจะต้องตรวจสอบสายไฟว่ามีการช็อตหรือมีการรั่วลงกาวก่อนไหมนะครับ ไม่งั้นเราเปลี่ยนแล้วจะเสียหายนะครับ ก็วิธีการใส่ก็เท่านี้ครับ และสำหรับจุดต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของจุดที่2ครับ ครับสำหรับตำแหน่งการติดตั้งตัวปั๊มติ๊กนั้นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าหลายท่านก็คงเจอปัญหาที่เครื่องยนต์สะดุดหรือว่าเครื่องยนต์นั้นวูบดับเกิดจากปั๊มติ๊กเสียหายหรือว่าไม่ทำงานนะครับ วิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับ ก็คือเราสามารถตรวจสอบได้2วิธีนะครับหนึ่งก็คือเราจะเปิดสวิตช์กุญแจตำแหน่ง AC แล้วก็ มาดูฟังเสียงตรงนี้นะครับ ถ้าปั๊มติ๊กทำงานปกติจะมีเสียงสั่นแล้วก็เสียงดูดน้ำมันตรงนี้ครับ หรือ2นะครับเราจะถอดตัวนี้ออกมานะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เราจะสามารถตรวจสอบโดยใช้มัลติมิเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องมือพิเศษครับ ก็สามารถตรวจสอบตรงขั้วสายไฟตรงนี้เช็คว่าขดลวดข้างในขาดไหมแล้วก็ตรวจสอบความเสียหายตัว ปั๊ม AC นะครับสำหรับตัวมัลติมิเตอร์นะครับก็เป็นเครื่องมือพิเศษที่ใช้ในการตรวจเช็คนะครับสำหรับลูกค้าที่เจอปัญหานี้ก็สามารถติดต่อช่างบริการให้มาตรวจเช็คได้ครับ ครับสำหรับวิธีการป้องกันนั้น ในเมื่อเรามีการซ่อมตัวปั๊ม AC นั้นเราจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของสายไฟนะครับ หรือว่าเป็นปลั๊กนะไม่ให้สายไฟนั้นตึงเกินไป หรือว่ามีการลงกาวนั่นเองครับแล้วก็เราจะต้องดูแลรักษาเรื่องของหนูกัดสายไฟด้วยนะครับ อย่าให้หนูกัดนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เรามีการ เชื่อมนะตัวบุ้งกีนะครับ เราจะต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออกครับ ไม่งั้นจะทำให้เกิดการช็อตนะครับ นอกจากวิธีการดูแลที่ถูกต้องแล้ว ลูกค้ารถขุดที่พ้นระยะรับประกันนะครับ ก็สามารถเข้ารับบริการกับร้านผู้แทนจำหน่ายในโครงการ Kubota Service Care ครับสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนอะไรรอติดตามชมได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ได้นะครับ หากมีคำถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอกลับสวัสดีครับ